สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์มนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันเนาะนะครับก็ เมื่อคืนนะครับผมนอนที่ อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับเพราะว่าเมื่อคืนไป ถ่ายคลิปน้องต้นข้าวที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับเมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์สดนะครับทุกคน ตอนนี้ผมกลับมาที่โรงแรมบัวจันทร์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่ก็คือห้อง นะครับที่ผมอยู่ก็ได้ห้องเตียงคู่มาเพราะว่าเตียงเดี่ยวมันเต็ม นะครับทุกท่าน ก็ได้เป็นเตียงคู่นะครับเพราะว่าเตียงเดี่ยวนะครับห้องเตียงเดี่ยวมันมันเต็มนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่ก็กระจกบานใหญ่นะครับผมเองก็ไม่ได้ถ่าย รีวิวให้นานแล้วนะครับแต่ห้องน้ำก็กว้างอยู่นะครับ โอเคห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างอยู่นะครับทุกคน นี่นะครับ ก็ที่นี่เขารักษาความสะอาดดีนะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้นะครับก็ทำคลิปนี้เสร็จก็จะได้ไป ที่ตลาด เจ เจ นะครับแต่ว่าก่อนจะไปจะเอาเสื้อผ้าไปซักนะครับมันเปียก นะฮะตากฝนมาจากบ้านโป่งนะครับผมโดนฝนตั้งแต่บ้านโป่งอะนะทุกคนนะ อันนี้เป็นเตียงเตียงคู่อ่ะทุกคนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยเปลี่ยนห้องนะครับ เพราะว่า ปกติจะนอนเตียงเตียงเดี่ยวนะเตียงคู่ไม่ได้นอน เพราะว่าเนี่ย คือมันเล็กครับเตียงคู่แต่เตียงมันเล็ก ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ นั่งนะครับนี่คือที่นั่งนะครับ อ่าไว้วางของไว้ทำอะไรทำอะไรได้นะครับ ส่วนตู้นะครับก็เป็นตู้เสื้อผ้า นี่ครับตู้เสื้อผ้านะครับทุกคน อืม ก็มีปลั๊กสามตานะครับมีไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะน้อยๆนะครับเอาไว้วางของ อ่าเอาไว้วางของเนาะนะครับ อ่าจริงๆมันเลื่อนเลื่อนได้นะนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเลื่อนแล้วครับทุกคนเพราะว่า ผมถนัด อ่าแบบนอนเตียงเดี่ยวมากกว่านะครับขออนุญาตเลื่อนแป๊บ อ่าโอเคเดี๋ยวผมขอเลื่อนนี่แป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวตอนที่เปลี่ยนห้องก็ขยับให้เหมือนเดิมนะแต่ว่าคราวนี้เราเอาให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อน ก็จัดเตียงมันมาให้พอดีเนาะ ชึบเนี่ยมันเลื่อนได้ เลื่อนได้ นี่โอเค นี่ก็ผ้าขนหนูทุกคนนะครับนี่ผ้าห่ม อืม ก็โอเคแล้วทุกคนนะครับผมก็ขยับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขยับคืนให้เพราะว่าผมกลัวร่วง <laughs> นะครับแล้วก็นอนอ่า นอนก็เวลาเราพลิกตัว มันจะได้ไม่ร่วงนะครับ เตียงน้อยๆเนี่ยมันพลิกตัวยากนะครับเผลอๆอาจจะร่วงได้นะครับ ก็โอเค นะครับที่นอนของวันนี้ นะครับทุกคน ก็เป็นเตียงคู่ไปนะครับ เป็นเตียงคู่ โอเคทุกคนครับ ฮึบ อ๋อ อันนี้เป็นเตียงสปริงนะครับทุกคนนี่ครับ มันมันเป็นเตียงสปริง นะครับผม อืม ตอนนี้นะครับก็ที่ผมทำคลิปอยู่ก็หกโมงห้าสิบสามนาทีก็ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้ว นะครับ คือคือเราทำช่อง YouTube เนี่ยมันก็ต้องคลิปต้องมีคลิปให้กับ เอฟ ซี ในช่องได้รับชมกันนะครับ อย่างน้อยก็มีคลิปส่วนตัวบ้างนะครับเราทำอะไรอยู่มันก็ สามารถเป็นรายได้ให้กับเราได้นะครับ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้นะครับก็จะเริ่ม หาทำคลิปที่ อ่ามันน่าจะมียอดที่การดูที่สูงกว่าคลิปส่วนตัวนะครับ ก็ อาอาจจะมีคลิปสัมภาษณ์นะครับคลิปสัมภาษณ์ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าว นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็หาดูว่าเอ๊ะจะสัมภาษณ์ใครได้บ้างอะไรยังไงนะครับให้ เอฟ ซี ได้ รับชมรับฟังกันนะครับแล้วก็ หาคอนเทนต์นะครับที่ไปถ่าย นะครับ ก็มันก็ต้องมีคลิปถ่ายเนาะทุกคนเนาะแล้วก็คอนเทนต์เล่าข่าวนะครับ คอนเทนต์เล่าข่าวนะครับสำหรับวันนี้ แต่ว่าวันนี้นะครับ น้องต้นข้าวเนี่ย มีงานปิด กับสอนสุพรรณน่าจะเป็นงานส่วนตัวนะ อยู่ที่ ดำเนินสะดวกนั่นแหละครับราชบุรีนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้ได้ลง เขาไม่ได้ลงประกาศว่าที่ไหน นะครับแต่ว่าในตารางงานของสอนสุพรรณมี นะครับสุดท้ายก็ วันนี้ก็ไม่มีใครเห็นไลฟ์หรือว่าเห็นคลิปนะครับ แล้วก็วันที่สิบสองอ่ะนะครับพฤศจิกายนเนี่ยก็มีลุงสุริยา นะครับ อ่าร้องร้องกับน้องต้นข้าวนะครับ ที่อำเภอ เดิมนางบวชนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี อ่าแต่อันนั้นก็คืองานปิด มันเป็นงานปิดนะทุกคนนะ คำว่างานปิดเนี่ยแน่นอนครับไลฟ์ไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็เรื่อง อ่าคลิปวิดีโอ นะครับก็คงน่าจะถ่ายไม่ได้หรอกมั้งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ว่าถ่ายได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะมันมันเป็นงานปิดนะทุกคน นะครับผม น้องน้องจะมีงานนะครับอีกทีก็รายการ ดวลเพลงสัญจรนะครับที่ปทุมธานีนะในวันที่ สิบเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูให้นะครับ ที่ปทุมธานีนะครับ วันวันเสาร์ที่สิบห้านะทุกคนนะ นะครับเหลืออีกสามครั้งเพราะว่า สัญจร ดวลเพลงสัญจรเนี่ยมันจะมีทุกวันเสาร์ นะครับก็คือจะมีอยู่สี่สี่ครั้งด้วยกันเดือนหนึ่งเนาะ นะครับ สิบห้าวันอ่ะทุกคนนะ นะครับ พอวันที่สิบห้าไปแล้วเนี่ยมีวันที่สิบแปด สิบแปดก็ วัดธรรมศาลานะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม น้องต้นข้าวเนี่ยนะครับไปร้องเพลงนะครับทุกคนวัดธรรมศาลานะ วันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ ช่วงนี้งานน้องก็จะไม่ค่อยมีแบบ เยอะอะไม่ไม่ค่อยมีเยอะนะครับ มันอยู่ในช่วงของการไว้อะไรสามสิบวัน นะครับต้องให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อน นะครับผมให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนเนาะ มันถึงจะได้แบบ ไลฟ์ได้ปกติ แต่ว่าเราเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะกลับมาปกติได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ อ่าแล้วก็สอนสุพรรณเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะลงงานนะ วันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้นะครับทุกคน งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ บ้านลื่นเริงปกฟ้า อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี ลำวงสอนสุพรรณโชว์มีฟอร์ลำวงนำรำยี่สิบสี่คน ศิลปินรับเชิญต้นข้าวสุปรียามากำลังใจกันเยอะๆนะครับ ที่เกาะจันนะตำบลเกาะจันนะทุกคนเนาะ อ่าเข้าฟรีชมฟรีนะครับ อันนี้นะครับงาน ทำบุญขึ้นบ้านใหม่แต่ว่าอยู่ที่ชลบุรีนู่นน่ะ นะครับ วันที่สิบสี่อ่ะทุกคน อืมแล้วผมจะไปยังไงเนาะนะครับ อ่าก็ก็ก็ยังไม่รู้เลยทุกคนจะไปยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวหาช่วงเวลา นะครับว่าต้องจะต้องไปอะไรยังไงดีนะครับทุกท่าน อืม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะเอาผ้านะครับไปไปปั่นนะครับจากนั้นก็ไปซื้อ ของกินที่ตลาดเจเจเนาะทุกคนเนาะนะครับ อ่าช่วงนี้งานน้องต้นข้าวอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเราก็เออ อย่างน้อยเราก็ต้อง นะครับ รอเวลาและโอกาสนะครับที่จะได้กลับมาไลฟ์สดทุกๆงานอีกครั้งหนึ่ง เดือนกันเอ่อเดือน กันยาเนาะโหเดือนกันยานี่งานเยอะมากแล้วก็มาช่วง ต้นเดือนตุลาเนาะสักพักหนึ่งก็นั่นแหละ พอเกิดเหตุการณ์ก็คือยาวเลยพักยาวเลยนะครับ ส่วนงานนะครับของน้องต้นข้าวนะนะครับไอ้วันที่สิบสองอ่ะ นะครับ มันเป็นมันเป็นงานปิดนะทุกคน นะครับมันเป็นงานปิดนะครับ มันเป็นงานโต๊ะจีนด้วยนะ นะครับ งานปิดก็คือไลฟ์ไลฟ์สดไม่ได้อยู่แล้วนะครับส่วนคลิปผมไม่รู้นะครับว่าถ่ายได้หรือเปล่า นะครับ อืม มันเป็นงานปิด เขาบอกว่ามหามหกรรมคอนเสิร์ตอะ ฉลองครบรอบสามสิบเจ็ดปี หจก.วิชัยการเกษตร อำเภอเดิมนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นงานปิด นะครับเป็นงานปิดนะครับ ซื้อสินค้ารับคูปองชิงโชครับรางวัลมากมายพร้อม รับประทานอาหารโต๊ะจีน นะครับ งานนี้ผมก็คงไม่ไม่น่าจะได้ไปนะเพราะเพราะว่ามันเป็นงานปิดนะทุกคน คำว่างานปิดน่ะมันเป็นงานส่วนตัวนะทุกคนนะ เออ เอาเถอะช่วงนี้มันเป็นงานแบบนี้ นะครับ ก็ต้องทำใจนะครับทุกท่าน อืมก็ให้เรื่องราวมันผ่านพ้นไปเนาะนะครับสักวันหนึ่ง เราก็จะได้กลับมานะครับถ่ายคลิปไลฟ์สดที่แบบว่าไม่ต้องมีใครห้าม ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันอย่างจุใจนะครับจะรอวันนั้นเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ